ถูกนะถูกห้างวดติด
นั่นเออถูกห้างวดติด
ห้างวด
อืม เอายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับคนฝันแม่นนะครับ ฝันเห็นอาจารย์นะใส่ชุดขาว ในความฝันจะตีเป็นเลขไหนไปฟังกันครับ มีอะไรเราต้องมาคุยกัน เผื่อเรามีความฝันที่แม่นๆดีๆ เราจะได้ เอ่อ อุ้ย
เรา
น้ำน้ำ
ไม่เป็นไรเย็น
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเนี่ยนะครับ
อืม
ว่าไงครับ เป็นยังไงครับในความฝัน
เล่าความฝันให้พี่เขาฟัง
ว่าจะ ว่าจะมาเมื่อวานแล้วฝันเมื่อคืนค่ะ
ฝันว่า
ฝันว่าได้มากินข้าวกับปู่กับอาจารย์น็อต
อืม
พอมาถึงบ้านไอ้พอมาถึงอาหารเยอะมากแต่ว่าไม่ใช่อาหารที่เรากินเป็นอาหารอะไรก็ไม่รู้คนเยอะ
อืม คนเยอะมาก
ฝันเมื่อคืนแล้วก็อาจารย์น็อตก็แต่งชุดขาวแต่งชุดขาวเป็นไม่เป็นผู้ชายเป็นเหมือน <laughs> ครึ่งครึ่ง
เป็นเหมือนครึ่งครึ่ง
เหมือน
ครึ่งเทพครึ่งคนบ่
เหมือนใส่โบเหมือนใส่โบแบบนั้นหรือเปล่า
ไม่รู้ เออไม่รู้ไม่บอกไม่ถูกใส่ชุดขาวแล้วบอกว่ามากินมากินมากินด้วยกันเอ๊ะเราก็มานั่งดูอาหารเราไม่เคยกิน
อืมอืม เป็นอาหารที่เราไม่รู้จักด้วย
เราก็ อ่าใช่ใช่
อืม
แล้วก็เห็นศพอยู่สองศพศพ
เห็นศพ
ศพหนึ่งก็อยู่ตรงโน้นแล้วอีกศพนี่ไม่เห็นหรอกแต่ติดผ้าขาว
อืมแต่อีกศพหนึ่งเห็นว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
ตัด ไม่รู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
ไม่รู้มันไม่รู้ว่าเป็นศพอะไรด้วย
แต่ว่ารู้ว่าเป็นศพนอนอยู่แต่อีกศพ
เอา อืม
สองศพ
นี่นอนผู้ชาย
อืม
สองศพ
ฝันเห็นอาจารย์
สงสัยเลขอาจารย์จะเข้า
เลขอาจารย์จะเข้าค่ะวันนี้คิดว่าน่า
อ่าถ้าศพ
ห้องเข้าสามตัวนะมั้ง
จะเข้า
มันจะเก้าศูนย์สองป่ะเหรอสองศูนย์เก้า
เป็น
ก็ไม่
ป่ะ
คนฝันเป็นคนฝันแม่นนะ
แน่นะ
อ่า
งวดที่แล้วฝันว่าน้องสาวมาบอกเลขออกแล้วแปดสี่
อืม
ก็ไปซื้อแปดสี่
อืม
แล้วน้องสาวคนที่มาบอกอายุห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด
นึกไม่ถึงซื้อแต่แปด
อืม
นี่แหละงวดนี้ละ
อืม
นี่แหละ
เลขอาจารย์จะเข้า
มาจากไหนอ่า คุณแม่มาจากไหนกันครับนี่
ร้อยเอ็ดค่ะ
อยู่ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
อยากมาไม่เคยมา
ฝันแม่น
เกือบจะไม่ได้
อยากมา
อืม
มาแล้วนะเพราะว่ารถไม่ว่าง
รถไม่ว่าง
มาครั้งแรกเหรอครับเนี่ย
ก็เลย อ่า
ครั้งแรกค่ะ
อ๋อมาครั้งแรก
มาเล่าความฝันให้เราฟัง
เพิ่ง เพิ่งพูดกันเมื่อวานว่าเออพรุ่งนี้จะไป
อืม
ก็เลยฝันเมื่อคืน
อืม
อ่า
พอพูดว่าจะมาก็ฝันเลยเนาะ
แล้ว แล้วตอนแรกที่อยากจะมาเนี่ยเราติดตามอาจารย์
อืม
ติดติดติด
ทาง
ติดตามตลอดเลยนะคะ
ติด
YouTube ทาง Facebook อะไรอย่างนี้เหรอครับ
อืม
ศูนย์เก้าเจ็ดก็ได้สามตัวแต่ได้ไม่เยอะ
อ่า ที่ความฝันนี้ฝันตั้งแต่เมื่อไหร่แม่
ฝันอะไรฝัน
เมื่อ
ฝันฝันเมื่อคืน
ที่เล่าไม่ใช่
ฝันเมื่อคืนนี้เองโอ
ฝันเมื่อคืนที่ว่าจะมา
้
สดร้อนๆเลย
ฝันว่าเห็นอาจารย์ใส่ชุดขาว
กางเกง
เป็นแบบ
แล้วก็
ขาวชุด
นี้
กินอาหาร กินอาหารที่ไม่ใช่ของมนุษย์ อ่า แล้วก็เห็นศพ
เรียก เรียกให้เรากินด้วย
เนี่ยให้เรากินด้วย
กินได้แต่เราไม่เคยกิน
แต่ว่าเราเห็นแล้วมันไม่ใช่อาหารของเรา
อืม
แล้วท่านก็ใส่ชุดขาวหมด
อืม
นี่แหละฝันเมื่อคืน ก็เลย
น่าจะประมาณนั้นค่ะพี่ว่า
น่าจะอาหารประมาณเป็นทิพย์เป็นเทพ
ก็เหมือนเหมือนอาจารย์บอกเลขให้เราซื้อนี่ละมั้ง
คุณแม่มั่นใจเลขอะไรเอ้า ลองตีหน่อยครับ
ที่คุณแม่ชอบอะครับ
ฮะ
ชอบศูนย์
ศูนย์มาแน่นอนเมื่อมีศพอ่ะอีกเลขหนึ่ง
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดเหรอ ผมว่าสองนะอ่ะแล้วแต่แม่นะอ่ะแล้วแต่แม่แล้วแต่แม่อ่าแต่เราตีเป็นศูนย์สองเก้า
ไม่รู้ชอบศูนย์นะแต่ชอบศูนย์ อืมไม่
นะ ประมาณนี้เอ้า
เพราะว่า เพราะว่าหลายวันก่อน
ลองดูลองดู
แต่พี่ชอบเก้าศูนย์สอง
ฝันฝันว่าตัวเองโมโห
เก้าศูนย์สองอ่า
โมโหมาก
ฝันฝันเห็นเมื่อ
หน้าบัตร
แต่ถ้าฝันอย่าง
คืนแล้ว
ใช่ใช่ความฝันไม่ผมจะเอาเก้าไว้หลังไง
นี้จะมีศูนย์ไง ก็เลยไม่รู้
พี่จะเอาเก้าศูนย์สอง
คุณที่จะเอาเก้าไว้หน้าอ่าแล้ว
ใช่ เก้าศูนย์สอง
ไม่รู้นะอันนี้
โอเค
แต่ฝันว่าโมโหนี่จะมีศูนย์มาทุกครั้งเหรอครับ
อืม
แต่ว่า
เพราะว่าเมื่อ
ฝันแม่น
ฝันหลายวันแล้วนะไอ้ที่โมโหเนี่ย
คืนนี้ฝันเห็นแล้ว
โมโหมากแบบทำยังไงก็ไม่รู้แต่ว่า
อืม
ศูนย์ศูนย์
โมโห ศูนย์นะ
ศูนย์ศูนย์อ๋อเป็นศูนย์เป็น
ก็เลยเอาเป็นศูนย์
เป็นศูนย์แน่นอน
ศูนย์
แต่ฝันหลายวันแล้วนะสองสามวันเลยแล้วแต่ว่าฝันที่จะมานี่ฝันเมื่อคืน
โมโหก็คือศูนย์
ย้ำตัวเลขอีกครั้งคือคุณแม่ชอบแปดศูนย์
ศูนย์แปดแปดศูนย์
ศูนย์แปดแปดศูนย์เอาประมาณนั้น
น่าจะเข้าเลขอาจารย์เข้าแหละงวดนี้
เลขอาจารย์น่าจะเข้า
ใช่เพราะว่าได้มากินเนาะยายเขาฝันว่าได้มากินกับอาจารย์น่าจะเข้า
อืมถ้าฝันว่าได้
ใช่
เขาเรียกให้กินด้วย
มากินข้าวด้วยกันอะไรประมาณด้วยกันกินอาหารเทพด้วยกัน
อาหารเราไม่เคยรู้เราไม่เคยกินเราไม่เคยรู้ว่าอาหารอะไรเขา
ว่าเข้าแน่ๆเลยเลขอาจารย์
อืม
แล้วคุณแม่ที่มาด้วยกันฝันอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ฝันเลยเมื่อคืนไม่ฝัน
ไม่ฝันเลย
ฝันคืนล่าสุด
ชอบ
แต่
ที่จะมา
เลขไหนของอาจารย์คะแม่
อ่าเมื่อคืนว่าไม่ฝันก็ฝันฝันเห็นแบบเหมือนได้ไปจับปิงปอง
อืม
กลมๆ แต่แต่เป็นคนอื่นจับแต่ก็เลย ก็เลยหยิบขึ้นมาก็ดูนะดูเปิดออกมันเห็นตัวเลข
อืม
แต่แต่แต่แม่ไม่ได้ดูนะ
ครับ
ก็เลยบอกให้เจ้าของคนที่เขาหยิบปิงปองนะเขาดูแต่ก็มีตัวเลข
เก้าหนึ่ง
เป็นเลขอะไรครับ
ค่ะมีสี่ตัว <laughs> มีสี่ตัวเลย
สี่
หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์
ศูนย์หนึ่งสองศูนย์
ศูนย์หนึ่งสองศูนย์
ใช่ที่เขาเขียนให้
เอ้ามีศูนย์
อืม
เขาเขียนให้เลยนะ
เขาเขียน
มี
เขียนให้เลย
ให้เลย
สองมีศูนย์อยู่
อืมนั่นแหละ
หนึ่งสอง
ก็คิดว่าจะไปซื้อ
คุณแม่เดินทางมาครั้งแรกด้วยแล้วก็มาเล่าความเราความฝันให้เราฟัง
ถูก
ต่อหน้าองค์ปู่นันเลยว่าฝันนั่นแหละตามในคลิปเลยนะครับนะ
เนี่ยมาเรียกขอปู่ด้วยนะ
ปกติแม่เป็นคนฝันแม่น
ขอปู่หรือยังครับแม่
นี่แหละจะซื้อ
อยู่แล้วเนาะ
เป็นคนฝันแม่น
หวยลาวเย็นนี้
หวยเราเย็นนี้
ฝันแม่นอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่างวดที่มันออกอะไรนะอ่าออกเจ็ดห้าใช่ไหมฝันได้
อืม ครับ
แต่ว่างวดนี้ไม่
เหมือนกัน
อืม
ฝันได้
แน่ใจนะ
อ่าหกเจ็ดห้าแต่ไม่
ระหว่าง
แต่งวด
อืม
ทางมานี่มีเจอ
ซื้อ
ก่อนๆนี่คือแม่นอยู่
งูเจออะไรไหมคะ
แต่ไม่ซื้อนะ
อืม
ถ้าซื้อนี่ก็โดนทั้ง
ถ้างูไม่มีแสดงว่าเจ็ดไม่มา
อ่าสามตัวเลยแต่ไม่ซื้อคิดว่าตัวเองหมดแล้วไม่ซื้อหรอก
อืม ครับ
อ่าฝันได้นะฝันมีคนมาเขียนให้เหมือนกัน
เสี่ยงเอาไปเสี่ยงเลขเราเย็นนี้
เย็นนี้นี่แหละ
ค่อยดูค่อยดูว่าอาจารย์จะปล่อยเลขเราตรงกับเลขความฝันของคุณแม่ไหมเด้อ
อ่า ตัวที่
คุณแม่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองเนี่ยเนาะ
อ่าศูนย์หนึ่งสองศูนย์ไอ้ศูนย์สองนี่แหละจะซื้อลาว
ศูนย์หนึ่งเอ้าเลยดูเลขเราวันนี้อาจารย์จะปล่อยตรงไหม
ว่าจะซื้อ ว่าจะซื้อลาวเย็นนี้ลองดูเพราะว่า
ครับ
อ่าครั้งที่แล้วเจ็ดห้ามันฝันได้ไงฝันได้เจ็ดห้าเลยก็
อืม
ไอ้หกเจ็ดห้า
หกจุดห้าฝันเห็นตัวเลขตัวนี้เลย
ฝันเห็นตัวเลขเลยค่ะมีคนเขีย้นให้
โอ ไม่ต้องแปลยากเลยเนาะ
อ่าตอนนั้นอ่ะไปฝันเห็นอ่า ไปไม่ไม่ทราบว่าไปเที่ยวที่ไหนไปไปวัดแล้วก็ก่อนจะออกจากวัดก็ไปไปเดินไปหน้าประตูประตูโขงใช่ไหมก็เลยบอกว่าเออประตูโขงวัดนี้สวยจังเลยนะพูดกับคนที่ไปด้วยแล้วก็เลยมองขึ้นไปเอ๊ะเขาสร้างพศอะไรเนาะมองขึ้นไปเห็นหกหกแล้วก็
อืม หกหก
อ่าแล้วก็หกเจ็ดห้า
อืม
แต่มันไปออกหวยลาวไงที่มันออกเจ็ดห้านะ
อืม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  ครับ
แต่แม่ไม่ได้ตามนะ <laughs> ไม่ได้ซื้อ
ครับ
นั่นแหละ
เอ้านะครับ
เมื่อคืนนี้ก็เลยฝันเห็นตัวนี้อีกแหละฝันเห็น
มั่นใจมั่นใจอ่ามั่นใจในความฝันตัวเองนะนี่เนาะ มั่นใจด้วยอืมใช่ความฝันแม่น
ปกติเป็นคนฝันแม่นนะ ฝันแม่น
มาด้วยกันเนาะ
งวด มาด้วยกันเป็นพี่น้องกัน
มาด้วยกันมาด้วยกัน
อ่างวดที่ออกอะไรนะสี่สี่ข้างล่างใช่ไหมงวดนั้นงวดนานแล้วนะที่ออกสี่สี่ข้างล่างแล้วข้างบนหกสี่สี่ไหมหรืออะไรนะ
อืม ห้าสี่สี่งวดนู้นงวดสองเดือนที่แล้ว
อ๋อนั่นแหละ
อืม
มันก็ได้
ผมก็
ฝันเลยฝันว่ามันออกข้างล่างเลยสี่สี่
อืม
ได้งวดนั้นได้
ครับ
เพิ่งมาครั้งแรกน่าจะหวยอาจารย์น่าจะเข้า
น่าจะมัน <laughs> น่าจะเข้า น่าจะเข้า เอ้า ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วย
โอเคค่ะ
มาได้ได้มาก็โอเคแล้วเนาะ มาครั้งแรก
ยังไงก็จะมา
อืม
<laughs> เพราะว่าพอดีรถไม่ว่างอะเนาะ
ครับ
รถไม่ว่างถ้าเออค่ำก็จะมาที่พูดกันนะเย็นเย็นพอดีว่าจะมาตอนเช้าเช้าพอดีรถอ่าไปส่งยายไปโรงพยาบาลไงก็เลยเออจะว่างหรือไม่ว่างเนาะวันนี้จะได้ไปหรือไม่ไปเนาะลูกสาวบอกว่าเออบ่ายๆก็ต้องไปพอดีก็เลยได้มานี่เลยค่ะ
ครับ ครับ เอ้า เป็นความฝันของคุณแม่จากร้อยเอ็ดนะครับ
ครับผมก็เป็นความฝันของคุณแม่เนาะจากร้อยเอ็ดนะ
คุณแม่
คุณแม่บอกว่ามีถูกแน่นอน
ซึ่งเดิมทีเนี่ย
แม่น
นะคะงวดนี้เนาะ
แม่เป็นคนที่ฝันแม่นอยู่แล้วนะ
ฝันแม่นด้วย ถูกบ่อยด้วยเอ้างวดนี้
คน
แม่เขาถูกประจำ
ไม่แน่ งวดนี้ไม่แน่ งวดนี้ไม่แน่เนาะเอ้ามันคือมันเป็นความฝันใช่ไหม
ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ
เราไม่มั่นใจเราก็ไม่อันใช่ไหม
ที่ว่าถูกถูกถูกห้างวดติด
ความฝันของอาจารย์นอตตี้ด้วย
นั่นเออ
นะคะ
ห้างวดติด
เคยถูกห้างวดติดมาแล้วแม่บอกเมื่อกี้เนาะ
ถูกห้างวดติด อืม เนาะ
แต่ว่างวดนี้ไม่
แต่ว่างวดนี้ไม่รู้นะ
งวดนี้ไม่รู้ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเป็นความฝันเนาะ เราเราเล่าสู่กันฟังนะฮะลองให้
แค่ฟัง
เอฟ ซี
แสดงความเห็นกันเองเนาะ
ลองไปตีดูว่า
ห้างวดติด
ใช้วิจารณญาณ
ความฝันของคุณแม่ จะตีเป็นเลขอะไรมั่ง เอ้า เนาะ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับเด้อว่าจะตีเป็นเลขอะไร คุณแม่มั่นใจแปดศูนย์เนาะแม่เนาะ
ศูนย์แปดแปดศูนย์
ศูนย์แปดแปดศูนย์ เอ้า ลองดูนะครับเด้อขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ